สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีก่อน ก่อนอื่นสวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องของผมนะครับ Plaifah Chanel จักรยานวินเทจ หายากเยอะมากนะครับ ตอนนี้เราประจำกันอยู่ที่พหลโยธิน 69/1 นะครับ ว่าถ้าเกิดว่า search คำว่าต้นไบค์ก็ได้นะครับ ตอนนี้เรามารวมกันอยู่ที่ตอนวันนี้จะ มีรถเข้านะครับ ถ่ายให้ดูก่อนที่จะขนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไป ละเอียด กันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนที่ ขนไปถึงสำนักแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับและก็สวัสดีกันอีกทีด้วยด้วยครับสำหรับ ท่านที่ติดตาม ช่อง Plaifah Chanel นะครับ จักรยานวินเทจหายากเยอะมากนะครับ ตอนนี้เราย้ำกันอีกทีหนึ่งว่าเราไป ประจำกันอยู่ที่พหลโยธิน 69/1 นะครับ มีเยอะเลยอันนี้ ของแบบว่า อันนี้ปกติของเราจะแบบวินเทจแบบ ใช้งานไม่ได้ แต่อันนี้ ใช้งานได้ทุกคัน 100% นะครับ อันนี้คือจับปุ๊บปั่นได้เลยนะครับ อาจจะต้องสูบลมหน่อยนะครับ มีเยอะแยะเลย นี่เปอร์โยนะครับ นี่ใครสนใจ ใครสนใจนี่ก็ติดต่อแล้วก็สอบถามได้ ทาง ช่องของเรานะครับ แล้วก็ 0835295442 นะครับ นี่อันนี้มีรถ เรียกว่ารถไปรษณีย์นะครับ เป็นของ Bridgestone นะฮะ นี่นะมีเฟอร์รารี่ด้วยเนี่ยเฟอร์รารี่นะครับใคร รถสปอร์ตครับ นี่แล้วก็อันนี้เป็น Gios คันเล็กนะครับ เดี๋ยวเบียงชี่เสือภูเขานะครับ แล้วก็ลาเล่นะลาเล่ให้ดูกัน เดี๋ยวคลิปนี้ให้ดูกันประมาณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจาะเป็นคันๆ ตอนที่ถึงสำนักกันอีกทีหนึ่งนะครับ ให้ดูกันนะครับ รถพร้อมใช้งานครับ ปกตินี่เราจะ ร<laughs> ถค่อนข้างจะวินเทจซะส่วนมากนะครับนี่ เป็นแม่บ้านญี่ปุ่นที่แบบนี่ตะแกรงเนี่ย โอ้โห นี่ขนล้อ ขนแม็ก19ได้เลยครับ ดูนะครับ ดูแต่ละคัน อันนี้พร้อมใช้งานส่วนมากนี่พร้อมใช้งาน เรียกว่า 90% นะ 90% เลยนะครับ ใจแอน เสือภูเขานะครับดู นี่มี GT ด้วย หางเดียว นี่ครับใครที่ชอบญี่ปุ่นแบบว่าน่ารักน่ารักนี่เข้าเกียร์นะครับ นี่ ติดต่อกันได้สอบถามกันได้เลยนะครับ มี cruiser ด้วย ปึ๊บใครที่ชอบสายซิ่งเดี๋ยวไปดูก่อนมีเสือหมอบ มีเสือหมอบด้วย เสือหมอบนี่ครับ มาแล้ว Panasonic Panasonic ใครรัก Panasonic นี่ปั่นดีมากโอ้โหผมบอกเลยว่าซิ่งมากๆเลยนะครับ นี่ครับเสือหมอบให้ดูเป็น ตัวอย่างกันนิดหน่อยนะครับ Bridgestone อันนี้ลาแดกครับ ยอดนิยมเลย ยอดนิยมเลยเป็นเฟรม ตัวอลูหัวท้ายเป็น chromoly นะครับ นี่นะฮะเสือหมอบก็มีนะครับ แต่รถนี้จะเป็นจักรยานเป็นประเภท city bike เป็น แม่บ้านอะไรก็เยอะนะครับ นี่ city bike อย่าง คนที่ชอบโตเกียวไบค์ นี่ครับโตเกียวไบค์นี่โตเกียวไบค์น่ารักน่ารักนะครับ มาแล้วล้อ 650C ซิ่งมันมากครับ ปั่นเบาใครชอบนะครับ ส่วนมากทั้งหมดเลยล็อตนี้เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก 100 คันนะครับที่ลงคราวนี้ก็ จะ เตรียมตัวขนย้ายใครที่หรือว่าใครอยากจะเอา เป็นตะแกรง ที่นั่งเด็กนะครับเต็มไปหมดขอบอกได้เลยนะครับว่า วันนี้เราจะเอาของ ไปที่สำนักของเรานะครับพหลโยธิน 69/1 หรือตะแกรงนี้ก็เต็มไปหมดเลยนะฮะ ดูให้ครบดูให้ครบดูให้หมด ดูให้หมดสนใจติดต่อได้ที่ 0835295442 นะครับ ดูสิเนี่ยโอ้โหอะไร มาแล้ว <coughs> ดูนี้นะครับ Panasonic นี่ก็รถแปลกๆก็มีนะครับ นี่สาย city bike ก็ Dahon รถพับนะครับ Dahon นี่ให้ได้ดูกันนะเบียงชี่ จักรยานแม่บ้านที่พร้อมใช้งานนะครับ ดูตะแกรงครับ แข็งแรงดูครับนี่อ้าวอันนี้เนี่ยใครชอบก็ 0835295442 นะครับ แล้วก็ติดตามกันได้ที่ พหลโยธิน 69/1 นะครับ เตรียมตัวพบกันในล็อตนี้ด้วยนะครับ วันนี้ เท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ